สวัสดีครับ หลายคนอาจจะมองว่าเรื่องกระดูกเนี่ยเป็นเรื่องของผู้สูงวัย หรือแบบว่ายังอีกนานกว่าจะถึงคิวเรา แต่เชื่อไหมครับว่าจากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งที่เราไปรวบรวมมานะ ทั้งบทความทั้งงานวิจัยเลย เขาบอกว่าสุขภาพกระดูกของเราเนี่ยมันเริ่มส่งสัญญาณเปลี่ยนแปลงกันตั้งแต่อายุ 30 ต้น ๆ แล้ว วันนี้เราเลยจะมาคุยเรื่องนี้ให้ลึกซึ้งขึ้น ให้เข้าใจแบบชัด ๆ กันไปเลยครับ
ใช่ค่ะ คือเป็นเรื่องใกล้ตัวกว่าที่คิดจริง ๆ ค่ะ
ครับผม เป้าหมายวันนี้ก็คือเราจะมาดูกันว่า กระดูกของเราทำงานยังไงกันแน่ มีกลไกอะไรซับซ้อนซ่อนอยู่ข้างใน แล้วก็อะไรคือความเสี่ยงที่คอยบั่นทอนความแข็งแรง แบบที่เราอาจไม่รู้ตัวเลย และที่สำคัญสุดๆ คือ เราจะมีวิธีดูแลยังไง ปกป้องเสริมสร้างให้กระดูกแข็งแรงอยู่กับเราไปนานๆ ได้บ้าง ทั้งการเติมสิ่งดีๆเข้าไป แล้วก็ลดปัจจัยที่มันทำลาย มาหาคำตอบกันครับ
ค่ะ มาเริ่มกันเลย
เริ่มจากพื้นฐานเป็นตัวเลยนะครับ กระดูกเนี่ยไม่ใช่แค่แท่งแข็งๆที่เป็นโครงให้ร่างกายเฉยๆนะครับ แต่มันเป็นเนื้อเยื่อที่มีชีวิต มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลย มีเซลล์หลักๆ ที่ทำหน้าที่เหมือนทีมก่อสร้างกับทีมรื้อถอนอยู่ข้างใน
ใช่เลยค่ะ เปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดมากเลย คือทีมก่อสร้างเนี่ยก็คือเซลล์สร้างกระดูกที่เรียกว่าออสติโอบลาสต์เขาจะคอยสร้างเนื้อกระดูกใหม่ๆขึ้นมา ส่วนทีมรื้อถอนก็คือเซลล์สลายกระดูกหรือออสติโอคลาสต์ที่จะคอยสลายเนื้อกระดูกเก่าหรือที่มันเสียหายออกไป ในภาวะปกติเนี่ยสองทีมนี้เขาจะทำงานกันสมดุลกันดีค่ะ
อ๋อครับ แล้วไอ้ความสมดุลที่ว่าเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงอายุของเรายังไงบ้างครับ
คือในช่วงวัยเด็กวัยรุ่นไปจนถึงผู้ใหญ่ตอนต้นนะคะ ทีมสร้างหรือออสติโอบลาสต์เนี่ยจะทำงานขยันกว่าทีมรื้อถอน ก็เลยทำให้เราสะสมมวลกระดูกได้มากขึ้นเรื่อยๆ กระดูกก็จะหนาแน่นแข็งแรงที่สุด เหมือนเราฝากเงินเข้าบัญชีไว้เยอะๆค่ะ
เป็นช่วงเก็บตุนสินะครับ
ใช่ค่ะ ช่วงพีคสุดๆ ก็คือประมาณอายุ20 ปลายๆถึง 30 ต้นๆ บางตำราก็ว่า 25 ถึง 30 บางที่ก็ 30 ถึง 35 แต่รวมๆ ก็คือช่วงนี้แหละค่ะ เป็นเหมือนนาทีทองหรือช่วงเวลาสะสมทุนกระดูกที่สำคัญที่สุดเลย เพราะว่าหลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยทีมรื้อถอนเขาจะเริ่มทำงานเก่งกว่าทีมสร้างแล้วค่ะทำให้มวลกระดูกเราค่อยๆ ลดลงตามธรรมชาติ เหมือนเราเริ่มถอนเงินออกจากบัญชีทีละนิดทีละนิด
อืม
อ๋อ แล้วก็มีเซลล์อีกชนิดนะคะ ชื่อออสซิโอไซต์หรือเซลล์เนื้อกระดูก อันนี้เปรียบเหมือนเป็นผู้จัดการคอยดูแลโครงสร้างโดยรวมด้วยค่ะ
จุดนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ แสดงว่าช่วงวัยรุ่นยาวไปจนถึงอายุ 30 กว่าๆเนี่ยสำคัญสุดๆ เลยในการสร้างต้นทุนกระดูกให้แข็งแรงไว้ก่อน แล้วมีกลุ่มไหนที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับ เรื่องความสมดุลที่มันเสียไปเนี่ย
มีค่ะ กลุ่มที่เห็นได้ชัดเจนมากๆเลยก็คือผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน เพราะว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนที่เคยช่วยให้ทีมสร้างทำงานดี แล้วก็คอยคุมทีมรื้อถอนไม่ให้ทำงานหนักไปเนี่ย มันลดลงฮวบฮาบเลยค่ะ
อ๋อ ฮอร์โมนตัวนี้นี่เอง
ใช่ค่ะ พอเอสโตรเจนลดการสลายกระดูกก็จะเกิดขึ้นเร็ว แล้วก็มากกว่าปกติมากๆ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ เลยนะคะ เพราะองค์การอนามัยโลกหรือ WHO เนี่ยเขาจัดให้โรคกระดูกพรุนเป็นปัญหาสาธารณสุขอันดับ 2 ของโลกเลยในกลุ่มผู้สูงอายุ
อันดับ2เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นรองแค่โรคหัวใจและหลอดเลือดเท่านั้นเอง
โห ไม่ธรรมดา
ส่วนในบ้านเราเองข้อมูลก็น่ากังวลค่ะ พบว่าประมาณ1ใน 9 ของคนไทยที่อายุเกิน 50 ปี มีโอกาสที่จะเป็นโรคนี้ค่ะ
นั่นก็โยงมาถึงเรื่องโรคกระดูกพรุน หรือที่เรียกว่า osteoporosis พอดีเลยครับ มันคืออะไรกันแน่ครับ ไอ้ภัยเงียบที่เขาว่ากันเนี่ย
มันก็คือภาวะที่เนื้อกระดูกของเรามันบางลงค่ะ มีรูพรุนมากขึ้น นึกภาพเหมือนฟองน้ำ จากที่เคยแน่น ๆ ก็กลายเป็นโพรงๆทำให้กระดูกมันเปราะไม่แข็งแรงเหมือนเดิม เสี่ยงต่อการแตกหักง่ายมากๆค่ะ แค่ล้มเบาๆ หรือกระแทกอะไรนิดหน่อยก็หักได้แล้ว
ฟังดูน่ากลัวนะครับ
ที่เรียกว่าภัยเงียบก็เพราะว่าส่วนใหญ่มันไม่มีอาการเตือนอะไรล่วงหน้าเลยค่ะ กว่าจะรู้ตัวก็คือตอนที่กระดูกหักไปแล้วนั่นแหละค่ะ
เอาแล้วส่วนใหญ่หักตรงไหนครับ
ตำแหน่งที่พบบ่อยๆ เลยก็คือ กระดูกสันหลัง กระดูกสะโพก แล้วก็ข้อมือค่ะ
แล้วอะไรคือปัจจัยที่ทำให้คนคนหนึ่งเสี่ยงต่อการเป็นโรคกระดูกพรุนมากกว่าคนอื่นล่ะครับ
ปัจจัยเสี่ยงนี่มีหลายอย่างเลยค่ะ แบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ ได้ 2 กลุ่มเนาะ กลุ่มแรกคือปัจจัยที่เราเลี่ยงหรือควบคุมไม่ได้ เช่นเรื่องของพันธุกรรม ถ้าพ่อแม่หรือคนในครอบครัวเราเคยกระดูกหักง่าย หรือเป็นโรคกระดูกพรุนอยู่แล้วเนี่ย เราก็จะมีความเสี่ยงมากขึ้นด้วยค่ะ
อ๋อ กรรมพันธุ์ก็เกี่ยว
ใช่ค่ะ แล้วก็อายุที่มากขึ้น อันนี้แน่นอน เพศหญิง โดยเฉพาะหลังหมดประจำเดือน หรือคนที่ประจำเดือนหมดเร็วกว่าปกติ อย่างเช่น ก่อนอายุ 45 หรือบางคนที่ประจำเดือนขาดหายเป็นนานๆ โดยที่ไม่ได้ตั้งครรภ์นะคะ รวมถึงรูปร่างที่ผอมมากๆ หรือน้ำหนักตัวน้อยก็มักจะมีมวลกระดูกตั้งต้นที่น้อยกว่าคนอื่นค่ะ
ครับผม แล้วกลุ่มที่2ล่ะครับ ที่เราพอจะจัดการควบคุมได้
กลุ่มนี้เป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์พฤติกรรมเราล้วนๆเลยค่ะ เช่นการสูบบุหรี่อันนี้ชัดเจนมาก การดื่มแอลกอฮอล์หนักๆเป็นประจำ การดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนสูงๆ อย่างกาแฟหรือชามากกว่าวันละ 3 แก้ว
กาแฟนี่เกี่ยวด้วยเหรอครับ ผมดื่มทุกวันเลย
เกี่ยวค่ะ คือมีข้อมูลว่าคาเฟอีนเนี่ย มันไปรบกวนการดูดซึม แล้วก็เพิ่มการขับแคลเซียมออกจากร่างกายทางปัสสาวะ ทุกๆ 100 มิลลิกรัมของคาเฟอีน อาจทำให้เสียแคลเซียมไปราวๆ 6 มิลลิกรัมเลยค่ะ
โห ไม่น้อยเลยนะนั่น
ใช่ค่ะ แล้วก็การดื่มน้ำอัดลมบ่อยๆ ที่มีกรดฟอสฟอริกสูงๆ การกินเค็มจัดๆ โซเดียมเยอะๆ อันนี้ก็ทำให้ร่างกายขับแคลเซียมทิ้งทางปัสสาวะมากขึ้นเหมือนกัน
กินเค็มมีเอง ตัวร้ายเลย
ค่ะ แล้วก็การไม่ค่อยออกกำลังกาย โดยเฉพาะแบบที่ต้องมีการลงน้ำหนักตัว การได้รับแสงแดดน้อยเกินไปทำให้ขาดวิตามินดี ซึ่งอันนี้เป็นปัญหาใหญ่ของคนเมืองในบ้านเรามากๆเลยนะคะ เพราะกลัวแดดกัน หรือทำงานในตึกตลอดวัน
จริงครับ ข้อนี้ผมก็เป็น
และสุดท้ายคือการใช้ยาบางชนิดเป็นเวลานานๆ ค่ะ เช่นกลุ่มสเตียรอยด์หรือยากันชักบางตัวก็ส่งผลกระทบต่อกระดูกได้ค่ะ
โอ้โห ปัจจัยเสี่ยงนี่เยอะเหมือนกันนะครับ ทั้งที่คุมได้แล้วก็คุมไม่ได้ เอาละครับ พอเราเข้าใจกลไกเข้าใจปัจจัยเสี่ยงแล้ว มาถึงส่วนสำคัญที่สุดเลย คือเราจะสร้างเกราะป้องกันให้กระดูกของเราได้ยังไงบ้าง ต้องทำทั้งเสริมสร้างแล้วก็ลดการสลายใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
งั้นเริ่มที่การเสริมสร้างก่อนดีกว่าครับ
ได้ค่ะสำหรับการเสริมสร้างหรือสนับสนุนทีมสร้างกระดูกออสติโอบลาสเนี่ยสารอาหารที่ทุกคนนึกถึงเป็นอันดับแรกเลย ก็คือแคลเซียมค่ะ เพราะมันคือเหมือนอิฐบล็อกหลักที่ใช้สร้างเนื้อกระดูกเลย 99%ของแคลเซียมในร่างกายเราอยู่ที่กระดูกกับฟันนี่แหละค่ะ
สำคัญจริง
ใช่ค่ะ แล้วร่างกายเราสร้างเองไม่ได้นะคะ ต้องได้รับจากอาหารที่เรากินเข้าไปเท่านั้น ถ้าในเลือดเรามีแคลเซียมน้อยลงเมื่อไหร่ ร่างกายเราฉลาดพอที่จะไปดึงจากคลังสำรองในกระดูกออกมาใช้ก่อนเลยค่ะ
ๆ อ้าว ดึงจากกระดูกมาใช้เลยเหรอครับ
เพื่อรักษาระดับแคลเซียมในเลือดให้คงที่ก่อน
แล้วอย่างนี้คนไทยเราได้รับแคลเซียมเพียงพอกันไหมครับ จากอาหารการกินปกติ
อันนี้น่าเป็นห่วงเลยค่ะ ข้อมูลชี้ว่าโดยเฉลี่ยแล้วคนไทยได้รับแคลเซียมแค่ประมาณ 361 มิลลิกรัมต่อวันเท่านั้นเอง
โห น้อยกว่าที่ควรเยอะเลย
ใช่ค่ะ เทียบกับปริมาณที่แนะนำคือประมาณ 800ถึง1,000 มิลลิกรัมต่อวัน อย่างอายุ 19-50 ปี หรือหญิงตั้งครรภ์ให้นมบุตรต้องการ 800 มิลลิกรัม ส่วนอายุ 51 ปีขึ้นไปต้องการ 1,000 มิลลิกรัม ถือว่าต่ำกว่าเกณฑ์ไปมากเลยค่ะ
แล้วแหล่งแคลเซียมดีๆ หาได้จากไหนบ้างครับ นอกจากนม
จริง ๆ มีหลายอย่างนะคะ นอกจากนม โยเกิร์ตชีส แล้วก็ยังมีปลาตัวเล็ก ๆ ที่เรากินได้ทั้งก้าง เต้าหู้แข็ง งาดำ ผักใบเขียวเข้ม ๆ อย่างคะน้า บรอกโคลีตำลึง พวกนี้ก็มีแคลเซียมสูงค่ะ
ก็พอหาทานได้อยู่ครับ แต่ถ้าสมมติว่ากินจากอาหารไม่พอจริง ๆ การเสริมแคลเซียมแบบเม็ดนี่ ควรจะเลือกยังไง หรือมีข้อควรระวังอะไรไหมครับ
อาหารหรือหลังอาหารทันที เพราะว่ามันต้องการกรดในกระเพาะอาหารช่วยในการละลายและดูดซึมค่ะ
ต้องกินพร้อมข้าวงั้นเถอะ
ประมาณนั้นค่ะ ส่วนปัจจัยอื่น ๆ ที่จะช่วยให้ร่างกายเราดูดซึมแคลเซียมได้ดีขึ้น ก็คือการมีผู้ช่วยอย่างวิตามินดีที่เพียงพอ สภาพความเป็นกรดในกระเพาะ ฮอร์โมนเอสโตรเจน แล้วก็การออกกำลังกายแบบลงน้ำหนักค่ะ
แล้วตัวที่ขัดขวางล่ะครับ
ตัวขัดขวางก็อย่างที่เล่าไปในปัจจัยเสี่ยงเลยค่ะ คือการขาดวิตามินดี การกินเค็มจัดๆโซเดียมสูง การขาดเอสโตรเจน ดื่มแอลกอฮอล์อายุที่มากขึ้น แล้วก็การดื่มกาแฟจัดๆ เกินวันละ 3 แก้ว หรือได้รับคาเฟอีนสูงๆ นะคะ 300 mg วัน
ครับผม เมื่อกี้พูดถึงผู้ช่วยอย่างวิตามินดี ตัวนี้ก็สำคัญมากเหมือนกันใช่ไหมครับ เห็นว่าเป็นปัญหาของคนไทยด้วย
สำคัญมากๆ มากๆ เลยค่ะ วิตามินดีเนี่ยทำหน้าที่เหมือนเป็นประตูเปิดทางหรือเป็นกุญแจ ที่จะช่วยให้ลำไส้ของเราดูดซึมแคลเซียมกับฟอสฟอรัสได้ดีขึ้น แล้วก็ช่วยรักษาระดับแคลเซียมในเลือดให้คงที่ เพื่อให้กระดูกแข็งแรง
ถ้าขาดวิตามินดีนี่แย่เลย
ใช่ค่ะ ถ้าไม่มีวิตามินดีต่อให้เรากินแคลเซียมเข้าไปเยอะแยะเลยนะคะ มันก็อาจจะดูดซึมไปใช้ได้ไม่เต็มที่ การขาดวิตามินดีเนี่ยเป็นสาเหตุหลักอันนึงเลยของโรคกระดูกพรุนในคนไทย เพราะว่าเราเลี่ยงแดดกันเก่งมาก กลัวดำ กลัวฝ้า หรือทำงานในอาคารทาครีมกันแดดตลอดเวลา
จริงครับ ผมก็ทาตลอด
จริงๆ แล้วร่างกายเราสร้างวิตามินดีเองได้นะคะที่ผิวหนัง แค่ให้ผิวหนังเราโดนแสงแดดอ่อนๆ บ้าง ช่วงเช้าๆ สัก 7-9 โมง หรือช่วงเย็นๆ บ่าย 3-5 โมงเย็นก็ได้ค่ะ วันละประมาณ 15 นาทีสัก 3 ครั้งต่อสัปดาห์ บริเวณแขนขาหรือลำตัว โดยที่ไม่ต้องทาครีมกันแดดตรงนั้น ก็พอจะช่วยได้เยอะแล้วค่ะ
แค่ 15 นาที 3 ครั้งต่อสัปดาห์เองเหรอครับ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องนานมากแต่ขอให้สม่ำเสมอ
แล้วถ้าไม่สะดวกจริง ๆ หรือกังวลเรื่องผิวล่ะครับ มีแหล่งอาหารอื่นไหม
แหล่งอาหารก็มีบ้างค่ะ แต่ไม่เยอะเท่าแสงแดด จะพบในไข่แดง หรือปลาทะเลที่มีไขมันสูงๆ เช่นปลาแซลมอน ปลาแมคเกอเรล ปลาทูค่ะ
โอเคครับ พอมีทางเลือกอยู่ มีคนเคยบอกว่ารับวิตามินดีจากแดดดีที่สุด แต่ก็กลัวเรื่องมะเร็งผิวหนังหรือผิวเสีย เราควรจะ balance เรื่องนี้ยังไงดีครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ จริงๆ แล้วการรับแดดในช่วงเวลาสั้นๆ อย่างที่แนะนำไป 15-20 นาที ในช่วงที่แดดไม่แรงจัดเนี่ยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่การไปนอนอาบแดดนานๆ ความเสี่ยงเรื่องมะเร็งผิวหนังถือว่าน้อยมากๆ ค่ะ เมื่อเทียบกับประโยชน์มหาศาลที่เราจะได้จากวิตามินดี ทั้งเรื่องกระดูกแล้วก็เรื่องภูมิคุ้มกันด้วย
อ๋อ ประโยชน์มันมากกว่า
ใช่ค่ะ แต่แน่นอนว่าถ้าใครมีความเสี่ยงสูงอยู่แล้ว หรือกังวลมากๆจริง ๆ การปรึกษาคุณหมอเพื่อพิจารณาเสริมวิตามินดีในรูปแบบอื่นๆ เช่นแบบหยด หรือแบบเม็ด ก็เป็นทางเลือกที่ปลอดภัยค่ะ
เข้าใจเลยครับ นอกจากแคลเซียมกับวิตามินดีแล้ว ยังมีสารอาหารอื่นอีกไหมครับ ที่สำคัญกับทีมสร้างกระดูก
เขาช่วยในกระบวนการสร้างผลิตกระดูก แล้วก็ที่สำคัญคือช่วยให้ร่างกายใช้แคลเซียมได้ดีขึ้นด้วย เหมือนเป็นตัวจัดการให้แคลเซียมมันเข้าที่เข้าทางทำงานได้ถูกต้อง
เป็นคู่หูกันจริง
ใช่ค่ะ มีคำแนะนำเรื่องสัดส่วนด้วยนะคะ ว่าแคลเซียมต่อแมกนีเซียมประมาณ 2 หรือ 3 ต่อ 1 เนี่ยกำลังดีเลย ร่างกายเราต้องการแมกนีเซียมประมาณวันละ 400 มิลลิกรัม ซึ่งก็หาได้ไม่ยากค่ะ จากพวกถั่วต่างๆ เมล็ดธัญพืชที่ไม่ขัดสี ผักใบเขียวเข้มๆ อาหารทะเลหรืออย่างอะโวคาโดก็มีแมกนีเซียมสูงค่ะ
ๆ อืม หาไม่ยากเหมือนกันนะครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีแร่ธาตุอื่น ๆ อีกเล็กน้อยค่ะ อย่างทองแดง สังกะสี แมงกานีสที่ช่วยสนับสนุนการทำงาน แต่หลัก ๆ พระเอกเลยก็คือ แคลเซียม วิตามินดี แล้วก็แมกนีเซียม 3 ตัวนี้ค่ะ
เคลียร์เรื่องสารอาหารแล้วครับผม มาถึงเรื่องที่หลายคนอาจจะละเลยไปบ้าง คือการออกกำลังกาย มันไปช่วยกระดูกโดยตรงได้ยังไงครับ
ช่วยได้ด้วยเดค่ะ การออกกำลังกายที่ส่งผลดีต่อกระดูกโดยตรงเลยเนี่ย มี 2 แบบหลักๆนะคะ 1 คือแบบลงน้ำหนักหรือ weight bearing exercise อันเนี้ยคือกิจกรรมที่กระดูกต้องรับน้ำหนักตัวเราค่ะ เช่นการเดินเร็วๆ การจ็อกกิ้ง การเต้นแอโรบิก กระโดดเชือก เล่นกีฬาอย่างเทนนิส บาสเกตบอลพวกเนี้ยค่ะ
แรงกระแทกมันช่วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือแรงกระแทกเบาๆที่เกิดขึ้นซ้ำๆเนี่ย มันจะไปส่งสัญญาณกระตุ้นเซลล์สร้างกระดูกหรือออสติโอบลาสให้ทำงานมากขึ้น เหมือนไปบอกว่า เอ้ย ต้องสร้างกระดูกเพิ่มนะ ร่างกายต้องใช้งานแล้ว ประมาณนั้นค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วแบบที่สองล่ะครับ
2 คือแบบมีแรงต้านหรือ resistance exercise อันเนี้ยคือการออกกำลังกายที่กล้ามเนื้อเราต้องออกแรงสู้กับแรงต้านทาน เช่นการยกเวท การดึงยางยืด หรือการใช้เครื่องออกกำลังกายในฟิตเนส แบบนี้จะช่วยสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อรอบๆ กระดูกและข้อต่อค่ะ
กล้ามเนื้อแข็งแรงแล้วเกี่ยวอะไรกับกระดูกครับ
เกี่ยวมากเลยค่ะ เพราะกล้ามเนื้อที่แข็งแรงเนี่ยก็เหมือนมีเกราะหรือมีโครงสร้างค้ำยัน ที่ช่วยพยุงและปกป้องกระดูกของเรา แถมยังช่วยเรื่องการทรงตัวลดความเสี่ยงในการหกล้มได้ดีมากๆ โดยเฉพาะในผู้สูงวัยค่ะ
ดีมากๆเลยครับ
แนะนำให้ทำสม่ำเสมอนะคะ อย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 วัน ครั้งละประมาณ 30 นาทีก็กำลังดีค่ะ
ฟังดูแล้วการเสริมสร้างกระดูกนี่ต้องทำหลายอย่างประกอบกันเลยนะครับ ทั้งกินให้ดี ออกกำลังกายให้ถูกวิธี แต่เมื่อกี้เราคุยกันว่ามันมีอีกด้านที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ การลดหรือชะลอการสลายของกระดูกเดิมที่เรามีอยู่ ตรงนี้น่าสนใจมากเลยครับ เพราะต่อให้เราสร้างเก่งแค่ไหน แต่ถ้ารั่วเยอะมันก็คงจะไม่ไหวใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ การดูแลกระดูกให้ดีเนี่ยต้องมองทั้งสองด้านเลย คือสนับสนุนทีมสร้าง build แล้วก็ต้องควบคุมทีมรื้อถอน protect ไม่ให้เขาทำงานหนักเกินไปด้วย ในส่วนของการชะลอการสลาย หรือปกป้องกระดูกที่เรามีอยู่เนี่ย ตอนนี้มีงานวิจัยใหม่ ๆ ที่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ
สารสกัดจากธรรมชาติ อย่างเช่นอะไรบ้างครับ น่าสนใจนะ
ค่ะ มีงานศึกษาที่พบว่าสารสกัดจากเมล็ดองุ่น grape seed extract ซึ่งในนั้นน่ะจะมีสารสำคัญกลุ่มโปรแอนโทไซยานิดินนะคะ แล้วก็สารสกัดจากผลทับทิม pomegranate extract ที่มีกรด ellagic acid สองตัวเนี้ยเขาเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่เก่งมากๆเลย ช่วยลดการอักเสบเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในเนื้อกระดูกได้ ซึ่งการอักเสบเรื้อรังเนี่ยก็เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการสลายกระดูกได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ ลดอักเสบก่อน แล้วมันไปช่วยยับยั้งการสลายกระดูกโดยตรงเลยหรือเปล่าครับ
มีกลไกที่น่าสนใจมากค่ะ คือสารสกัดทั้งสองชนิดนี้เนี่ย มีงานวิจัยพบว่ามันสามารถเข้าไปขัดขวางสัญญาณตัวหนึ่งที่ชื่อว่า RANKL อ่านว่า RANKL ได้
Rank L
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพว่า RANKL เป็นเหมือนใบสั่งงานที่ส่งไปบอกให้เซลล์สลายกระดูก osteoclast เริ่มทำงาน เริ่มสลายกระดูกได้แล้ว พอสารสกัดจากเมล็ดองุ่นกับทับทิมเข้าไปบล็อกสัญญาณนี้ ก็เหมือนไปดึงใบสั่งงานนั้นออกทำให้เซลล์สลายกระดูกทำงานน้อยลง การสลายกระดูกก็เลยช้าลงค่ะ
โห เป็นกลไกที่ลึกเหมือนกันนะครับ
รายงานเรื่องผลข้างเคียงค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับยาบางชนิดค่ะ
น่าสนใจมาก ๆ ครับ เป็นอีกมิติของการดูแลกระดูกเลยนะเนี่ย แล้วนอกจากสารสกัดเหล่านี้มีอะไรอย่างอื่นอีกไหมครับ ที่พอจะช่วยชะลอการสลายกระดูกได้
แมกนีเซียมที่เราพูดถึงไปตอนช่วยสร้างนะคะ เขาก็มีบทบาทตรงนี้ด้วยนะคะ คือช่วยควบคุมสมดุลของแร่ธาตุต่างๆ ในกระดูก แล้วก็ช่วยให้เซลล์สลายกระดูกไม่ทำงานโอเวอร์เกินไปค่ะ
อ๋อ แมกนีเซียมทำได้สองหน้าที่เลย
ใช่ค่ะ เป็นแร่ธาตุที่สำคัญมากๆ และที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือการกลับไปจัดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเสี่ยงที่เราคุยกันไปตอนต้นนั่นแหละค่ะ ลดเค็ม ลดหวาน ลดคาเฟอีนให้อยู่ในระดับพอดีพอดี คือไม่เกิน 2-3 แก้วต่อวัน ลดละเลิกแอลกอฮอล์ เลิกสูบบุหรี่ให้ได้ อันนี้สำคัญสุด
ย้ำเรื่องพฤติกรรมอีกที
ๆ ใช่ค่ะ รวมถึงการนอนหลับให้มีคุณภาพด้วยนะคะ การนอนหลับสนิทอย่างน้อย 6-8 ชั่วโมง โดยเฉพาะช่วงก่อน 4 ทุ่ม จะช่วยให้ร่างกายเราหลั่งกรดฮอร์โมน หรือฮอร์โมนการเจริญเติบโตออกมาได้ดี ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้ก็มีส่วนช่วยในการซ่อมแซมและสร้างมวลกระดูกด้วยค่ะ
โอ้โห นอนก็เกี่ยวด้วยนะครับเนี่ย
เกี่ยวหมดเลยค่ะ สุขภาพเรามันเชื่อมโยงกันหมด
สรุปแล้วนะครับ การดูแลกระดูกให้แข็งแรงยืนยาวเนี่ย เป็นเรื่องที่ต้องทำแบบองค์รวมจริง ๆ ไม่ใช่แค่กินแคลเซียมอย่างเดียว หรือออกกำลังกายอย่างเดียว แต่ต้องทำทั้งสองด้านเลย คือสร้างเสริมให้แข็งแกร่ง ด้วยสารอาหารสำคัญ แคลเซียม วิตามินดี แมกนีเซียม ร่วมกับการออกกำลังกายที่เหมาะสม และอีกด้านคือปกป้องลดการสลาย ด้วยการหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงต่างๆ การได้รับแมกนีเซียมที่พอเหมาะ แล้วก็อาจจะพิจารณาสารสกัดจากธรรมชาติ อย่างทับทิมและเมล็ดองุ่นเป็นตัวช่วยเสริมได้ การเริ่มต้นดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ ก็เหมือนเป็นการลงทุนเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีในวันหน้าของเรานั่นเองครับ
มีมุมมองปิดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้คิดต่อนิดนึงค่ะว่า แนวทางการดูแลสุขภาพกระดูกที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้นะคะ ตั้งแต่เรื่องการกินอาหารที่มีประโยชน์ การได้รับสารต้านอนุมูลอิสระ การลดพฤติกรรมเสี่ยง การออกกำลังกาย มันไม่ได้ส่งผลดีแค่กับกระดูกอย่างเดียวนะคะ
อืม ยังไงครับ
ลองนึกภาพตามว่า การที่เราลดการอักเสบในร่างกายลง มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงขึ้น ทรงตัวได้ดีขึ้น ระบบต่างๆ ในร่างกายทำงานได้สมดุลมากขึ้น มันส่งผลดีต่อสุขภาพโดยรวมทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหัวใจ เรื่องสมอง ภูมิคุ้มกัน นี่คือความเชื่อมโยงของการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมอย่างแท้จริงเลยค่ะ
เป็นมุมมองที่ยอดเยี่ยมมากครับ เห็นภาพเลย ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึก และก็คำแนะนำดีๆ ในวันนี้นะครับ หวังว่าการพูดคุยของเราในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ และก็เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกๆ คน หันมาใส่ใจรากฐานของร่างกาย อย่างกระดูกกันมากขึ้น ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ใช้ชีวิตอย่างแข็งแรงและมีความสุขไปได้นานๆครับ